อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวหมวกกันน็อกนะครับว่าหมวกกันน็อกแบบไหนเนี่ยดีที่สุดนะครับในฐานะคนใช้มอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้ใช้สามร้อยซีซีกับตัว Spark Nano นะครับแน่นอนครับว่าผมเคยเป็นไรเดอร์มาด้วยนะครับเรียกได้ว่าหมวกกันน็อกเนี่ยผมมีประสบการณ์ใช้งานจริงแน่นอนนะครับไปกันเลยนะครับ ไปไปดูกัน อย่างแรกนะครับก็คือจะมารีวิวหลักๆนะครับอยากจะมารีวิวหมวกกันน็อกที่ผมเพิ่งซื้อมาจาก Shopee นะครับอันนี้ราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะฮะไม่มีมอกนะครับเป็นหมวกแบบ full face เต็มใบนะฮะ ยี่ห้ออันชิจริงๆมันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อ เอ เค เอ็กซ์ มั้ง แบบที่มันจะมีไอ้ที่มันเป็นบางคอด้วยอ่ะอันนี้เนี่ยก็คือข้อดีนะครับ ข้อดีคือราคาถูกมีแว่นข้างในนะครับมีแว่นข้างใน มีแว่นข้างในแต่แว่นมันจะไม่ใช่แว่นดำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะเหมือนแบบเออสีชาที่กัน ยู วี ได้ระดับหนึ่งนะฮะ อ่าตัวนี้นะครับจะให้ดูข้างในนะครับอันนี้ไม่มีมอกเนาะ เอ่อถ้าหมวกกันน็อกไม่มีมอกเนี่ยครับการบุฟองน้ำเนี่ยจะบางจะบางหน่อยๆแล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยจะไม่มีฟองน้ำเห็นไหมครับจะเป็นแค่ผ้าเฉยๆนะฮะก็ สามร้อยกว่าบาทก็ถือว่าคุ้ม คุ้มค่าคุ้มราคานะฮะ ถามว่ามันแข็งแรงไหมก็แข็งแรงระดับหนึ่งนะฮะพลาสติกเนี่ยมันเป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส นะอันนี้เห็นจากในเว็บเขาบอกมานะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับแข็งแรงระดับหนึ่งแต่ว่ามันคงไม่ได้แข็งแรงมากแบบหมวกที่มันหลายหมื่นนะนะ <laughs> โอเค ทีนี้ ถ้าเทียบนะครับหมวกที่มีมาตรฐานหน่อยอย่างหมวกเอ่ออันเนี้ย อันนี้เป็น B Bimora นะครับ Bimora อันนี้ใช้มานานนะครับหมวก Bimora เนี่ยก็จะดี นะครับเป็นหมวกเต็มใบที่ดีมากนะครับโฟมเฟิร์มเนี่ยมีแว่นตานะครับแล้วก็จะมีที่สำคัญเนี่ยมันจะมีปุ่ม กดแว่นตรงนี้ให้ลงมาได้นะฮะ อ่าในขณะที่ของไอ้ Shopee เนี่ยไม่มี <laughs> นะฮะอีกอันนึงก็เป็นหมวก Space Cloud นะครับเป็นหมวกเอ่อเต็มใบราคาถูกนะฮะมีมอกนะครับแต่ข้อเสียคือของ Space Cloud เนี่ยผมว่ามันออกแบบมาสำหรับกะโหลกคนยุโรปนะครับเพราะว่าลองใส่แล้วถ้าเป็นคนไทยใส่นะครับ เอ่อการมองมันจะมองอย่างเงี้ยจริงๆหมวกกันน็อกมันต้องมันต้องอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นเอ่อวิสัยทัศน์ได้ดีขึ้นแต่เวลามันต้องอย่างนี้หน่อยนะครับแต่เวลาผมใส่เนี่ยมันจะเป็นเงี้ยมันจะทำให้เราไม่เห็นข้างล่างเลยและคางเราจะลอยนะฮะอันนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ อ่ะ แต่ถ้าถามผมจริงๆแล้วนะครับอันนี้เนี่ยจะดีหน่อยหมวกกันน็อกอันนี้เป็นหมวกกันน็อกยี่ห้อไรเดอร์นะฮะราคาไม่ถึงพันนะครับตัวนี้ผมชอบมากชอบที่สุดเพราะว่าเป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบแต่ได้ลูกผสมของเต็มใบมานะครับอย่างแรกเนี่ยชิวหน้ามันจะค่อนข้างดีนะฮะ ชิวหน้ามันจะแบบกว้างและเต็มเต็มมากเห็นไหมครับถ้าเทียบกับหมวกกันน็อกเต็มใบด้วยกันชิวของไรเดอร์เนี่ยจะยาวกว่าเขานะครับที่สำคัญเนี่ย เอ่อไรเดอร์เนี่ยเห็นผมถามคนขายมาเขาบอกว่าเป็นเป็น เป็นแบรนด์ไทยนะแบรนด์คนไทยนะฮะแต่สินค้าดีมากนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะฮะ ขออนุญาตกล้องมันจะลอยๆหน่อยนี่ เห็นไหมครับไรเดอร์ ข้างในเนี่ยดีมากนะครับบวมได้นวม <laughs> นวมถอดซักได้นะครับที่สำคัญเนี่ย มีแว่นตาข้างในด้วยนะ เดี๋ยวผมดันแว่นก่อนขออภัยครับกล้องถือกล้องอันนึงมันลำบาก นี่เห็นไหมครับ มีแว่นตาข้างใน ซึ่งแว่นของไรเดอร์เนี่ยดีมากนะครับ สมมุติเวลาใครขับอย่างเงี้ย ก็เอาชิวหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดแว่นลงมา อันนี้ดีมากนะครับ เป็นหมวกที่ดีที่สุด ราคาไม่ถึงพันนะฮะ ฟังก์ชันดีแบบเป็นหมวกลูกผสมอ่ะ เป็นหมวกลูกผสมระหว่างเต็มใบกับครึ่งใบนะครับ แต่ไรเดอร์เนี่ยเขาก็มีหมวกกันน็อกเต็มใบของเขานะ ราคาไม่ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพัน ซึ่งถ้าถามผมเนี่ย ในบรรดา ห้า ยี่ห้อทั้งหมดนะครับ เอ่อ Bilmola ก็จะดีหน่อย แต่ราคาจะแรงนะครับ น่าจะสัก สองสามพันขึ้นนะครับ มีโอกาส เอาไปใช้เนี่ยมีโอกาสหายซื้อมาใหม่หายแน่นอน แต่ถ้าเป็น Anshi เนี่ยก็อันนี้เนี่ยถ้าขับความเร็วไม่เยอะ เช่นร้อยกว่าๆขับอะไรเงี้ยโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ ถามว่ามันก็ดี มันดีกว่าเราใส่หมวกกันน็อกแบบบางๆ แบบ หมวกกันน็อกแบบ ที่มันแบบเป็นหมวกกันน็อกนักท่องเที่ยวที่เขาใส่กันอะหรือ เอ่อดีกว่าเราไม่ใส่เลยนะครับ มันก็แข็งแรงอยู่ระดับหนึ่งนั่นแหละครับ แต่ถ้าหมวก Space Cloud เนี่ยมันผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าออกแบบมาน่าจะเหมาะสำหรับคนยุโรปนะฮะ ถ้าถามผมหมวกกันน็อกยี่ห้อไหนดีสุดไรเดอร์นะฮะ มันมีแบบเต็มใบขายด้วยผมลองไปดูแล้ว ราคาไม่ถึงพันนะครับ แล้ววัสดุเนี่ยดีมากวัสดุดีมาก มีมอกด้วยนะ เห็นไหมครับไรเดอร์เนี่ยมีมีมอกด้วย นะฮะ อันนี้อันนี้คือผมเชียร์ไรเดอร์หมวกกันน็อกไรเดอร์โดยเฉพาะเลยนะครับ อ่ะกลับกันมาที่ Anshi หน่อย นะฮะ ถามว่า Anshi เนี่ยดีไหมผมว่าก็ก็พอได้นะ เห็นไหมครับว่าการออกแบบมันออกแบบมาสำหรับคนเอเชียนะเวลาใส่เนี่ย เห็นไหมครับว่าสายตาเราเนี่ยมันจะก้มนิดนึงทำให้เรามองเห็นอะไรได้วิสัยทัศน์ดีกว่านะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับหมวกกันน็อก Anshi นี่ก็ไม่ก็ไม่ขี้เหร่นะ มันก็แข็งแรงอยู่นะครับ ก็คือหมวกกันน็อกเนี่ยถ้าคุณ ขับพอประมาณมันก็กันได้หมดแหละครับ ถ้าคุณขับเร็วร้อยสองร้อยเนี่ย ก็พังหมดแหละนะโอเค